Global ที่ส่วนกลางคิดจัดสรรแล้วก็ย่อยมาให้เป็นภาพจังหวัด ทีนี้ในในส่วนตรงนี้เนี่ยหลายหลายท่านก็เคยคิดว่าเอ๊ะเวลาคิดเงินมาเนี่ย ส่วนกลางสปสชเนี่ยนะคะเขาก็จะคิดโดยประมาณการเป้าหมายจากสิ่งที่น่าน่าจะเกิด นะคะเช่นว่าหญิง เอ็น ซี ควรจะได้รับการบริการเท่าไหร่หรือว่าคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเท่าไหร่นะคะคิดเป็นภาพของจังหวัด พอมาถึงจังหวัดจังหวัดก็จะต้องมาแจกเป้าหมายตรงนี้ภายในจังหวัดเพราะว่าเวลาเราเวลาทำตัวเลขมันจะเป็น ประชากรทั้งจังหวัดเราไม่มีประชากรย่อย non ยู ซี เรามีประชากร ยู ซี ให้แล้วก็เป็นภาพรวมจังหวัดของทุกสิ่งให้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาข้อมูลหรือว่าเงินตรงนี้สสจเขาก็จะไปปรับเกลี่ยแล้วก็ ปรับเกลี่ยจ่ายไปให้ในแต่ละทับนะคะในการที่จะแจกเป้าหมายคิดเงินในแต่ละรายการนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าที่มาของการคิดงบยังไงก็จะไปอยู่ในตารางที่เมื่อสักครู่นี้นะคะตารางที่เราฝังกลายไว้ให้เนาะส่วนที่สองก็เป็นเงินค่าบริการเรื่องทันตกรรมซึ่งจ่ายลงทับด้วยเหมือนกันนะคะก็จะมี เค พี ไอ แยกมาให้ซึ่งทั้งหมดตรงนี้ก็ได้ชี้แจงไปส่วนหนึ่งในในวันที่ประชุมชี้แจงการบริหารงบของกองทุนที่พิมานไปรอบหนึ่งแล้วนะคะส่วนที่สามก็ PP ที่ คิว โอ เอฟ นะคะหรือว่าที่คุณบัญชาคุยไปที่มันไปบวกกับงบปฐมภูมิเนาะ ทีนี้ก็มาเน้นในเรื่องแนวทางการใช้ข้อมูลของปีห้าเจ็ดนะคะ ระบบข้อมูลหรือว่าการจัดสรรงบ PP เนี่ยก็จะใช้ข้อมูลจาก โอ พี PP Individual Data เป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เอามา payment ในทั้งเชิงปริมาณแล้วก็ดูทั้งเรื่องเชิงคุณภาพด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะไปอยู่ที่ก้อนแรกคือสีเหลืองคือ โอ พี ยี่สิบเอ็ด แฟ้มเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งในเรื่องคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก็จะไปใช้ข้อมูลจากแฟ้ม Registry หรือว่า ของโครงการมะเร็งปากมดลูกซึ่งผู้รับผิดชอบงานส่งเสริมเนี่ยเขาก็จะทราบแล้วก็จะไปบันทึกข้อมูลในนั้นอยู่นะคะ แล้วก็ ข้อมูลที่มาเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันในการจ่ายเงินในเชิงคุณภาพนะคะก็เป็นในเรื่องการตรวจยืนยันธาลัสซีเมียส่วนหนึ่งการตรวจ ที เอช เอส ที่เราส่งข้อมูลหรือว่าส่งไปตรวจที่กรมวิทย์ แล้วก็ยังมีส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องงานทันตกรรมเช่นโปรแกรมยิ้มสดใสหรือว่าการคีย์เรื่องฟันเทียมที่อยู่ใน e-claim นะคะส่วนหนึ่ง การการใช้ข้อมูลปีห้าเจ็ดเนี้ย มันก็จะมีแฟ้มที่เกี่ยวข้องอยู่หลายแฟ้มด้วยกันนะคะอย่างเช่นในเรื่อง เอ เอ็น ซี เนาะก็หรือว่าเรื่องการฝากครรภ์ การดูแลแม่และเด็ก การตรวจหลังคลอด การวางแผนครอบครัว อี พี ไอ นะคะ รวมไปถึง เอ็น ซี ดี Screening ต่างๆนะคะ ก็จะไปอยู่ในแฟ้มต่างๆที่ใน PP Individual Record ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นหน่วยบริการก็ต้องคีย์ข้อมูลมาตามหลักการของ การบันทึกข้อมูลมาตรฐาน ยี่สิบเอ็ด แฟ้ม ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันห้า ซึ่งเดี๋ยวคุณขวัญใจซึ่งดูแลงาน ยี่สิบเอ็ด แฟ้มเนี่ยก็อาจจะลงลึกในรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน ยี่สิบเอ็ด แฟ้มเนี่ย จริงๆแล้วเวลาคนที่ทำงาน PP ก็จะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องในเรื่องรายละเอียดข้อมูล ยี่สิบเอ็ด แฟ้มเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น งาน ไอ ที ก็จะเป็นผู้ที่จะต้องช่วยช่วยงาน งานที่เขาบริการแล้วว่าการบันทึกข้อมูลเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก็ช่วยกันตรวจสอบสองทาง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ใครเป็นผู้รับผิดชอบในเนื้องานนะคะ ไม่ว่าจะแผนไทยหรือ PP เนี่ย พอเรารู้เนื้องานเราก็จะต้องรู้ว่าอย่างน้อยไม่รู้ว่าเขาบันทึกยังไง แต่ต้องรู้ว่าแนวทางที่เขาบันทึกเนี่ย มาบันทึกที่ตรงไหนจุดไหนนะคะ เพื่อจะได้ช่วยกันดูเรื่องข้อมูลของหน่วยบริการเรา เพราะบางทีมันผ่านไปนานแล้วมาดูแล้วเอ๊ะมันส่งไม่ได้ส่งไม่ออก มันก็จะเป็นปัญหาในในระบบข้อมูลของเราที่ทำงานเยอะแล้วข้อมูลไม่ได้ มันก็มีผลกับการจัดสรรด้วยนะคะ เพราะนั้นต้องต้องรู้นอกจากบริหารตัวงาน บริหารตัวเงิน แล้วยังต้องบริหารในเรื่องข้อมูลร่วมกันด้วยนะคะในแต่ละหน่วย เมื่อก่อนนี้ ดูแลในเรื่องเนื้องานจริงๆก็ไม่ค่อยได้ดูข้อมูล ก็ ปีนี้ก็เลยคิดว่าเราจะประสานกัน สองสาม ส่วนนะคะ ทั้งงาน PP งานปฐมภูมิ ซึ่งดูแลในเชิงคุณภาพ แล้วก็งาน โอ พี ยี่สิบเอ็ด แฟ้ม บางทีเราจะลงไปเยี่ยมหน่วยบริการในแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ อาจจะมีเวทีจังหวัดละหนึ่งครั้งที่เรียกรพสต มามาช่วยช่วยถือว่าช่วยกันเพื่อให้ข้อมูลมันสมบูรณ์ที่สุด ถึงแม้ว่าแต่ละหน่วยก็จะคีย์ผ่านด้วยระบบ ฮอส เอ็กซ์ พี โปรแกรมอะไรต่างๆนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งปวง เวลาสปสช.จ่ายเราก็จะไปดูจากฐานข้อมูล ยี่สิบเอ็ด แฟ้มนะคะ ที่นำมาจ่ายเงิน เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ก็จะต้องถูกต้องตามระบบของ ยี่สิบเอ็ด แฟ้มนะคะ ที่เรานำมาจัดสรรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงบ PP Basic Service ตรงนี้นะคะ ในในส่วนที่เกี่ยวข้องเรื่องการวินิจฉัยเนาะ เราก็ใช้การวินิจฉัยใช้รหัส ไอ ซี ดี สิบ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ PP ซึ่งมีหลายตัวอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ อย่างเช่นการประเมินพัฒนาการเด็ก ก็ใช้ตามแนวทางของกรมอนามัย ก็ก็จะเป็นรหัสมาตรฐาน แซด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้หลายท่านที่ดูงานเรื่องข้อมูลอยู่ก็ก็จะทราบดีอยู่ อันนี้ก็มาโชว์ให้เห็นว่าใช้รหัส ไอ ซี ดี สิบ รายการอะไรบ้างนะคะ การบันทึกข้อมูลอย่างเช่นในเรื่อง เอ เอ็น ซี นะคะ เอ เอ็น ซี เนี่ยปีนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดที่ไปเกี่ยวข้องกับตรง คิว โอ เอฟ ในเชิงในเชิงคุณภาพด้วยนะคะ นอกจากได้เงินในส่วน PP แล้ว PP Workload แล้ว หน่วยบริการถ้าทำผลงานได้ตามเชิงคุณภาพ ก็ยังจะไปได้เงินเพิ่มเติมในส่วนบริการปฐมภูมิ เพราะฉะนั้นการเก็บรายละเอียดในการบันทึกข้อมูลตรงนี้ก็เลยมีส่วนสำคัญนะคะ แล้วก็ไปตอบโจทย์ในเรื่องตัวชี้วัดของทั้งเขต แล้วก็ตัวชี้วัดของหน่วยบริการเราด้วย เช่นว่า เอ เอ็น ซี เนี่ยควรจะได้รับการฝากครรภ์ต่ำกว่า สิบสอง วีคในครั้งที่หนึ่ง ถ้าได้ตามคุณภาพเนาะ คิว โอ เอฟ ก็ได้ด้วย แล้วตัวนี้ก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นการบันทึกข้อมูล เราก็ไปดูว่า เอ เอ็น ซี ครั้งที่หนึ่งเนี่ยได้อายุต่ำกว่า สิบสอง วีคหรือเปล่า ถามว่าถ้าสมมติ สิบสาม วีคได้ไหม ก็ได้ แต่มันจะไม่ได้ตัว คิว โอ เอฟ เนาะ มันก็จะหายไป แต่ว่าการการดึงข้อมูลของงาน ไอ ที เขาก็จะดึงออกมาตาม เขาก็จะมีกำหนดสเปคไว้ว่า ครั้งที่หนึ่งเมื่ออายุครรภ์ประมาณเท่าไหร่ ครั้งที่สองเมื่ออายุครรภ์สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปบวกลบไม่เกินสองนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะ ส่วนในเรื่องการเก็บรายละเอียดของหญิงหลังคลอด ก็เหมือนกันนะคะ ก็ทั้งหมดตรงนี้ก็จะมีเกณฑ์อยู่ เราใช้เกณฑ์ตามของกรมอนามัยทั้งหมดนะคะ เช่นการดูแลลูกครั้งที่หนึ่งเนี่ย อยู่ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า วันหลังคลอดเป็นต้นนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดก็ท่านไปศึกษาได้จากสไลด์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้สไลด์ไว้ ในเรื่อง อี พี ไอ เหมือนกัน อี พี ไอ นี่ก็จะต้องลงบันทึกตามตามเกณฑ์มาตรฐานนะ ทั้งผู้ที่มารับบริการในสถานบริการ หรือว่าไปเก็บตัวเลขมา ซึ่งก็จะมีเกณฑ์อยู่ว่ารหัสบริการที่เราอาจจะไม่ได้บริการเองเนี่ยจะบันทึกยังไง ตรงนี้ของงาน ยี่สิบเอ็ด คนที่ดูแล โอ พี ก็จะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องโภชนาการก็เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็จะภาคบ่ายเดี๋ยวทางงานจริงๆแล้วจะมีทั้งงาน ไอ ที คือพี่ชัยวัฒน์จากส่วนกลางนะคะ แล้วก็พี่กฤษณาก็จะมาช่วยตอบคำถามเพิ่มเติมให้ในภาคบ่าย ตอนนี้ลงพื้นที่อยู่เนี่ยนะคะ ส่วนในเรื่องระยะเวลาระบบข้อมูลที่จะควบคุมกำกับแล้วก็จัดสรรในปีต่อไปนะคะ อันนี้ก็ทวนให้เห็นว่าข้อมูล เช่นข้อมูลในงวดที่หนึ่งไตรมาสสองไตรมาสของปีห้าหกนี่คะ เช่นเมษาถึงมิถุนาเราจะมีรอบระยะการส่งใช่ไหมคะ มันก็จะยืดไปหนึ่งเดือนหลังจากที่ทำงานแล้ว ตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าสี่ไตรมาสนี้มันก็จะมีระยะเวลาหรือรอบการส่งอยู่นะคะ เราก็จะใช้ข้อมูล สี่ ไตรมาสมาใช้ในการจัดสรรในปีต่อไป ก็โดยสรุปแล้วก็คือใช้ สอง ไตรมาสของปี ห้าหก แล้วก็อีก สอง ไตรมาสของปี ห้าเจ็ด นำไปใช้จัดสรรปีหน้านะคะ ส่วนในเรื่องตัวชี้วัดตามเกณฑ์คุณภาพ ก็จะเน้นที่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับงาน PP ซึ่งมันอยู่ในช่องแรกด้านซ้ายซึ่งคะแนนเยอะด้วยเนี่ยนะคะ เช่นในเรื่องร้อยละของหญิงตั้งครรภ์ได้รับการบริการฝากครรภ์ครั้งแรกอายุน้อยกว่าหรือไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ ร้อยละของหญิงตั้งครรภ์ที่ได้รับการฝากครรภ์ครบ ห้า ครั้ง ร้อยละของความครอบคลุมการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ สอง สาม ตัวนี้ รวมไปถึงเรื่องทันตกรรมด้วย คะแนนเยอะ เพราะฉะนั้นทำงานเยอะ ต้องบันทึกถูกด้วยนะคะ ทำงานแล้วก็ต้องบันทึก บันทึกต้องถูก เนาะ มันถึงจะได้ตังค์นะคะ เราอยากให้หน่วยบริการได้ได้เงินหลังจากที่ทำงานแล้วครบถ้วนถูกต้องนะคะ ก็ก็เลยมาเน้นว่าท่านทำงานแล้วต้องบันทึก บันทึกแล้วถูก ส่งออกให้ส่งออกได้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นใน